การเติบโตทางเศรษฐกิจระดับมณฑลของจีนยังคงมีโมเมนตัมที่ดี มณฑลเขตปกครองตนเองและเทศบาลทั้ง สามสิบเอ็ด แห่ง ได้เผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า สะท้อนถึงแรงขับเคลื่อนการเติบโตที่แข็งแกร่ง พร้อมเน้นย้ำปัจจัยสำคัญที่จะสนับสนุนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลังของปี ในบรรดาภูมิภาคระดับมณฑลทั้งหมดนั้น มณฑลกวางตุ้งทางชายฝั่งตอนใต้ของจีน และมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของจีน ยังคงอยู่ในกลุ่ม จี ดี พี ต่อปี หก ล้านล้านหยวน หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านบาทขึ้นไปอย่างมั่นคง รายงานระบุว่ามณฑลในภาคกลางและตะวันตกของจีนทำผลงานได้โดดเด่นเป็นพิเศษในครึ่งแรกของปีนี้ ด้านผลผลิตทางเศรษฐกิจ มณฑลกวางตุ้งครองอันดับหนึ่งด้วย จี ดี พี หกจุดแปดเจ็ด ล้านล้านหยวน ตามด้วยมณฑลเจียงซู หกจุดเจ็ด ล้านล้านหยวน ขณะที่ จี ดี พี ของมณฑลซานตงเกิน ห้า ล้านล้านหยวนในช่วงครึ่งแรกของปี